สวัสดีครับหมอเก่ง Channel ครับมื้อนี้หมอเก่งกับแบกกระจกเด้อครับเด้อ เสาร์วันอาทิตย์หมอเก่งกับแบกกระจกมาเฮ็ดสวนครับสองไร่มาเบิ่งดูว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังแหน่ตามมาเลยครับนี่เห็นบ่ พูนพูนพูนเห็นบ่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 พูน โอ้ยสวนเฮาครับเขาว่าเฮ็ดเกษตรแบบพอเพียง พอเพียง ไทยโรงพยาบาลมุกบอกว่าสิส่งหมอเก่งเข้าประกวดระดับจังหวัดแบบพอเพียงโอ้ยสิพอเพียงจังไดตามหมอเก่งมาเลยครับมาเฮาสิเฮ็ดพอเพียงจังไดวะเห็นบ่ล่ะกล้องมือถือเฮาก็บ่ต้องซื้อของแพงเอาแต่มือถือก็ถ่ายคลิปได้ลงช่อง YouTube ก็ได้เห็นบ่นี่เฮาบ่ต้องลงทุนหลายภาพบ่ชัดเจนกับกราบขออภัย เอฟ ซี หมอเก่ง Channel นะครับเด้อตามหมอเก่งมาเลยว่ามื้อนี้หมอเก่งเฮ็ดหยังครับตามมาเลยครับตามมาเลย นี่ก็เป็นสภาพต้นกอไผ่นะครับเด้อเฮาก็ดูแลมือละหน่อยครับดูแลมือละหาต้นครับนี่ครับเฮาทำการได้หญ้าพ่วนดินกบดินกบโค่นขึ้นซะเลยครับนี่ครับกอไผ่เฮาก็จงไว้เหลือสัก สามถึงห้าลำก็พอครับบ่ต้องจงไว้หลายครับนี่หมอเก่งได้ทำการตัดไปแล้วครับตรงนี้ครับตัดออกไปเลยครับเฮาสิดูแลต้นกอไผ่ครับให้มันงาม เด้อครับเด้อนี่เห็นบ่ เฮาก็กบโค่นมาโลดครับนี่ครับเฮ็ดมือละน้อยครับมื้อนี้หมอเก่งตั้งเป้าว่าสิเฮ็ดอยู่ ห้าต้นครับนี่เพิ่งได้สามต้นเดี๋ยวอีกสองต้นเดี๋ยวไปเฮ็ดต่อครับนี่นี่นี่เห็นบ่ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะมานะ หญ้าโหกๆของเฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับมาเบิ่งอีกต้นหนึงครับนี่ต้นที่สอง ที่หมอเก่งเฮ็ดไปแล้วครับนี่ครับ นี่ เฮาก็จักพ่อประมาณต้นเขาว่าให้พอเพียงพออัตรากำลังเจ้าของอย่าให้ฝืนเฮ็ดมือละน้อยสม่ำเสมอเดี๋ยวสิงามเอง ต้นนี้ว่าน่ะงามบันไดน่ะใส่ปุ๋ยบันไดเว้ยมึงแน่นี่ เพื่อหญ้าขึ้นน้ำนี่เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปครับอันนี้ก็กบโคนว่าหวังว่ามันสิออกหน่อได้นี่เนาะเบิ่งดูนี่ มาเบิ่งอีกต้นหนึงครับนี่ครับ มือได้สามต้นแล้วครับนี่ครับหญ้าหกเข้าก็ค่อยเฮ็ดไปนี่ครับเฮาเสียหญ้าเป็นแปลนแต่รอบโคนมันเดี๋ยวก็ได้กินดอกว่านี่วะ นี่ เฮ้ อันนี้คือไผ่กิมซุ่งนะครับอายุปีนึงเว้ยอันนี้หญ้าน้ำมายาลาบมันก็บ่ออกวะ ขออนุญาตด้วยครับเด้อเอาเอาออกแล้วต้นนี้เห็นบ่นี่แท่งนอกมาล่ะ มันยังให้เป็นล่ำครับให้เป็นล่ำขึ้นมาก่อนเด้อนี่เราจะเลี้ยงนอไว้ครับเดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึงต้นหนึงต้นใหญ่ก็มูอยู่ทางไหนล่ะพี่เดพี่เดพี่เดเห็นมันออกนอแล้วเด้ นี่นี่นี่ไผ่กิมซุ่งเฮาไผ่กิมซุ่มเฮา นี่เด้ นี่เด้กอนี่งามกูมูครับนี่ ออร์แกนิกแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยบ่มีปุ๋ยเคมีครับนี่เอาขี้งัวกบโคนใส่แล้วมึงดูมันสิออกนอบ่นี่ปีหนึ่งพอดีเด้ นี่เด้นอกำลังโผล่มากครับนี่ หนึ่ง อันนี้ตายบ่นี่สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยหานอแล้วครับนี่สิได้กินแล้วหมอเก่งกระจงไว้หาล่ำครับนี่ตัดให้มันแบบ ตัดแขนงออกครับนี่ให้มันออกนอครับเห็นบ่นี่ ร่มรื่นดีนะ ร่มรื่นดีเลยร่มรื่นดีเลย ไผ่กิมซุ่งของหมอเก่งครับนี่ครับเดี๋ยวไปตามเบิ่งต้นแดงต้นยางหน้าต่อไปนะครับเนาะ เห็นหญ้าหกๆจังสิก็จะเพิ่งไปท้อใจครับเฮ็ดไปได้น้อยครับเดี๋ยวหมอเก่งสิพาเฮ็ดเห็นบ่ล่ะเมื่อคืนวางแผนมาแล้วว่าสิเฮ็ดหาต้นครับอย่าไปท้อได้เห็นบ่ครับพุ่นน่ะหญ้าหกๆเขาจะบ่ต้องไปจ้างเขาไถนี่พวกนี้เดี๋ยวก็กลายเป็นปุ๋ยครับนี่เดี๋ยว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 ถ้าติดตามเลยหมอเก่ง Channel นี่แหละครับนี่เขาบอกว่าเฮ็ดแบบพอเพียงพออัตรากำลังเจ้าของเนี่ยเขาค่อยๆเฮ็ดไปทีละน้อยครับเดี๋ยวมันสิสำเร็จเองเห็นบ่นี่นี่นี่เขาเสียหญ้าเป็นเวิ้งนี่เวิ้งออกจากต้นกอไผ่เห็นบ่เหรอนี่กบโค่นให้นี่โอ้ยเดี๋ยวเบิดหน้าฝนมาหญ้าพวกนี้ก็สิตายก็กลายเป็นปุ๋ยครับเดี๋ยวเราเอามากบใส่โค่นอีกเขาบ่ต้องไปหาหญ้าเห็นบ่เห็นบ่นี่อยู่ซื้อต้นบักอื้อบักบักแตงเพราะว่าบักแตงไทยละนี่ซื้อก็เกิดเองครับนี่ครับมากับเม็ดไอ้ปุ๋ยขี้งัวเอามากบใส่โค่นครับกอไผ่ต้นนี้ครับเห็นบ่ครับเขาเวิ้ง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 ใหญ่ๆสินะเห็นบ่เฮ็ดไปทีละน้อยครับนี่เวิ้งซ้ำนี่นะนี่อุ้ยสิยากหยังเนาะเฮ็ดสวนกับเฮ็ดเกษตรครับนี่เฮ็ดพออัตรากำลังจะไปจ้างไผเฮาเฮ็ดเองเฮาเอาได้เหงื่อน้ำอีกมื้อละชั่วโมงก็พอบ่ต้องเฮ็ดหลายเห็นบ่ครับนี่ครับไผ่กิมซุ่งแต่อาทิตย์ที่แล้วนี่หมอเก่งมาเสียหญ้าเป็นแปลนเวิ้งๆตามนี่ครับรู้สึกว่ามีรอยหยังนี่รอยงัวโอ้ยเอาบ่เป็นหยังนี่ใส่งัวมากินจนเหียนมาเลยใบไผ่เฮานี่โอ้ยอ่ะอยู่น้ำกันบ่เป็นหยังครับสวนข้างเคียงกะเขาก็เลี้ยงงัวเขากะโอเคบ่เป็นหยังนี่เห็นบ่เฮาเฮ็ดไปแล้วมันก็แปลนเด้นี่ตามเงาเห็นบ่เงาต้นนี้ก็เนี่ยต้นนั้นก็คือกันครับค่อยๆเฮ็ดไปครับเนี่ยอันนี้คือผลงานก่อไปเฮาเฮ็ดทีละหน่อยครับไผ่กิมซุ่งครับต่อไปหมอเก่งสิมาเสนอนี่ครับต้นแดงต้นแดงอายุปีหนึ่งเนี่ยนี่ปลูกไว้นี่ฝันว่าอีกเศร้าปีที่ในบ้านไม้แดงครับเสาไม้แดงก็เลยอยากปลูกไว้นี่เห็นบ่หุ่นเฮาก็เลือกให้มันต้นตรงดีเว้ยหุ่นนะปีหนึ่งนะครับนี่พี่น้องเห็นบ่ปีหนึ่งปีหนึ่งเฮาก็เสียหญ้าทีละหน่อยครับตรงนี้เสียหญ้าไปแล้วเด้เดือนที่แล้วหญ้าก็ขึ้นมาใหม่เฮาก็ค่อยๆแปลนอีกเทื่อหนึ่งเสื้อบ่นี่ปุ๋ยหยังก็บ่ได้ใส่งามตามธรรมชาติรอยงัวก็มาเห็นบ่ล่ะสัตว์เฮาก็มาเห็นรอยงัวรอยงัวมากินมาเหยียบบ่แม่นดอกมันต้นใหญ่แหละมันสิมากินหญ้าแถวนี้แล้วว่าหญ้ามันงามครับข้างๆเห็นบ่หญ้าข้างๆเฮาเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สิกลายเป็นปุ๋ยครับเดี๋ยวเฮาค่อยสับลงเป็นปุ๋ยเห็นบ่ระวังโคนต้นเฮาก็เนี่ยเสียหญ้าไม่เป็นแปลนเห็นบ่เป็นแปลนเดี๋ยวก็งามเองเห็นบ่พุ่นนี่สูงกว่าเด้นี่เพียงเอวแล้วครับอันนี้หมอเก่งปลูกแบบคู่เด้อปลูกคู่นี่เฮาก็พอประมาณนี่นี่ซื้อมาต้นละจักบาทละจำบ่ได้ครับต้นละสิบบาทหรือสิบห้าบาทเดี๋ยวต้นแดงครับแต่ก็ซื้อมาต้นน้อยๆบ่ต้องซื้อต้นใหญ่ก็ได้เห็นบ่ปลูกไปมื้อละน้อยครับหมอเก่งปลูกมื้อละสิบสามต้นเห็นบ่ตอนนี้ได้เกือบสองร้อย สามร้อยต้นแล้วครับต้นแดงครับเนี่ยปลูกไปครับนี่ต้นแดงคู่เด้นี่ต้นแดงคู่งาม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 นี่เดี๋ยวที่เขาหนาหนาวแล้วเบิ่งดูมันสิพัดใบใบสิหล่นบ่ตอนนี้กำลังปลายฝนต้นหนาวครับเนี่ยเดือนนี้เดือนกันยายนหมอกเริ่มลงแล้วตุลาก็สิหนาหนาวแล้วตุลาพฤศจิกาว้ายแตกใบอ่อนเนี่ยเนี่ยเบิ่งแน่พุ่นต้นแดงเฮาโอ้ยพุ่นนะเบิ่งเด้อครับนี่เด้อเพียงเอวเด้อนี่ปุ๋ยยังก็บ่ได้ใส่แม้เฮาเสียแต่หญ้าได้ซื้อเบิ่งแน่นี่เสียหญ้าเป็นแปลนเป็นแปลน หญ้ามากสิเขาก็ลกถิ่มนิดนึงเนี่ย เสียยากยังครับเสียมหญ้ามือละข้องบ่หอดข้องดอกมือละชั่วโมงเขาก็ได้เหงื่อน้ำออกกำลังกายนี่เด็กเขาบอกว่า ชีวิตแบบพอเพียงเออ อยู่ซื่อเขาก็บอกว่าเอาหมอละสั้นหมอละสั้นมา ไอ้ของจังหวัดของโรงพยาบาลเด้อตัวแทนโรงพยาบาลมาเฮ็ดแบบพอเพียงว่าซั่นโอ้ยคิดหนักได้สิพอเพียงจังได๋ก็ก็คิดพอประมาณต้นนี่แหละครับนี่เห็นบ่เฮ็ดมือละน้อยเด้คอนเซปต์หมอเก่งเนี่ยต้นกอไผ่กิมซุ่งเอากันนี่เฮ็ดอาทิตย์วังหันนี่ในหาต้นเห็นบ่เราเฮ็ดทีละน้อย หญ้านี่ก็เสียหญ้ามือละน้อยเพราะอัตรากำลังเจ้าของบ่ต้องจ้างไผ เฮ็ดเกษตรเนี่ยจะไปจ้างไผเฮ็ดทีละน้อยอย่าไปอิสาเขาเขาสวนงามๆนะเขาบ่ต้องอิสาเขาเฮ็ดทีละน้อยทีละน้อยเดี๋ยวเขาก็งามเองเห็นบ่นั่นเห็นบ่นี่นี่นี่ โอ้ย โอ้ย เสียหญ้าไว้แต่ สองอาทิตย์ที่แล้วครับหญ้าหุ่มมันน่ะเกิดเลยเห็นบ่ มันสิมีลมเงานี่บังหญ้าไว้ต่อไปเฮาก็สิสบายครับสิหญ้าแต่ตอนมันต้นน้อยๆซื้อดอกนี่ อาวุธประจำกายหมอเก่งก็มีแต่เสียมเสียมเสียมนี่เครื่องตัดหญ้าก็บ่ใส่ดอกครับเครื่องตัดหญ้ามันเติม เติมน้ำมันเปลืองน้ำมัน <laughs> บ่แม่นดอกครับ ตัดบ่เป็นบ่แม่นตัดบ่เป็นดอกบ่เคยตัดยาอันตรายก็เปลืองน้ำมันนำมันแหล้วคิดว่านี่ตัดไปก็เกิดขึ้นคือเก่าเฮาก็เสียหญ้าเอาแต่รอบๆต้นมันนี่ก็ได้นี่ เห็นบ่รอบๆโคนต้นมันนี่ก็พอเดี๋ยวหญ้าเกิดไม่ไหมพวกนี้เอามือถอนเอาข้าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ นี่ นี่เดี๋ยววิทย์หน้าฝนมานี่มันก็แป้นเติดระบาดนี่หญ้าก็บ่ขึ้นอืมเห็นบ่นี่ นี่อันนี้คือต้นแดงเด้อต้นแดงเด้อข้างๆข้างๆหมอเก่งกับปลูกไผ่กิมซุ่งได้นี่กิมซุ่งกับปีนึงบ่ดีนี่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่อันนี้ก็ต้นยางหน้ายางหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าสิเอาเสื้อเห็ดละโงกมาใส่มันโค่นมันแบบนี้เด้ กินเห็ดละโงกมาจักสิท่านเขาบ่บานอยู่ไกลเฮือนครับตั้งสิบโลพุ่นนะปลูกไว้นี่เดี๋ยวสิบอกข้างบ้านบอกว่าโอ้ยกันเห็ดละโงกขึ้นมานี่จะเพิ่งเก็บไปเด้อจงเห็นหมอเก่งถ่ายคลิปซะก่อนนี่บอกเขาไว้แล้ว คันเห็ดละโงกเกิดมานี่โทรบอกหมอเก่งก่อนเด้ออย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวสิถ่ายคลิปเดี๋ยวสิให้เบิดทุกคนนั่นล่ะเฮ็ดนะเพราะว่าหมอเก่งบ่ค่อยกินดอกเห็ดละโงกจะว่าออนซ่อนในซื้อไว้ถ่ายคลิปครับ แผ่นไว้เด้แผ่นไว้เด้นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่นี่ นี่ต้นยางหน้าเฮ็ดทีละหน่อยเฮ้ย อันนี้ก็อาทิตย์ที่แล้วครับอันแปลงนี่หมอเก่งมาทีละเทือครับทุกวันอาทิตย์ เนี่ยเสียหญ้ากับแปลนเอิดเติดเลยแปลนเอิดเติดเลยต้นนั้นก็ตายบ่เป็นหยังค้างๆมันก็หญ้างามๆบ่เป็นหยังครับ ไผ่กิมซุ่งต้นนั้นก็ตายบ่เป็นหยังค่อยมาปลูกใหม่ก็ได้ ไปปลูกเสริมครับ นี่เด้ต้นไผ่กิมซุงเฮานี่อุ้ยสับดาบสิบดีบเลยเลยนี่เด้อนี่เด้องามเด้งามนี่ ปีหน้าสิออกนอหลายอยู่ดอกปีหน้านะบ่ได้วางระบบน้ำครับมาปลูกแบบ แปลงนี้มันบ่มีน้ำเว้ยบ่เป็นหยัง ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง นี่บรรยากาศครับบรรยากาศเด้อ ข้างหลังก็เป็นป่าได้อพุ่นเป็นป่าหมอเก่งที่ สร้างกระต๊อบหน่อยแถวป่าหลังสวนนี่แหละแผนไว้เดี๋ยวต้นไม้ใหญ่ถ้าถ้าติดตามต่อไปเด้อครับเด้อ เป็นยังไงล่ะครับเกษตรแบบพอเพียงเฮาเฮ็ดแบบพอเพียงพอเพียงพอเพียง แล้วแต่เด้อเฮ็ดทีละน้อยทีละน้อยจะไปจ้างไผ เฮ็ดเอง ออกกำลังกายได้นำเลยบ่น่ะเหงื่อแตกซะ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 อยู่ครับเช้านี่หมอเก่งมาแต่พุ่นเด้ ตีห้าครึ่งพุ่นตอนนี้ก็สิเจ็ดโมงครึ่งแล้วครับสองชั่วโมงก็เป็นความสุขเด้มันสิหลั่งฮอร์โมนออกมาโอ้ยสูดอากาศบริสุทธิ์เห็นบ่เห็นต้นไม้ต้นไม้ก็เปรียบมันลูกเฮาค่อยๆเติบโตสวยงามทีละน้อยทีละน้อยเนาะครับเนาะขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับเดี๋ยวเราสิถ่ายทำรายการไปเรื่อยๆเด้อ ฝากเบิ่งในเด้อครับเด้อ